เอามันบ่กัด
เอาเพิ่นเรียกบ่นี่เนี่ยเพิ่นเรียกหนูบ่ให้เด้
นี่
แม่นครับ
หนูบ่ให้
เพิ่นเรียกตัวผู้บ่ให้เด้ เพิ่นเป็นผู้ไปเลี้ยงเขาเด้ครับ เพิ่นบ่เอาตัวใหญ่เด้เพิ่นเอาตัวงามๆตัวทับได้เอาหนูบ่ให้เด้
เอา
บ่ให้เลย
เพิ่นเรียกเอาบ่ให้เด้ครับ
ไม่ยักตัวลีดบ่บ่ละตัวที่ตัวผู้มันบ่
บ่ละตัว ตัวผู้เขาบ่ละตัว แม่แล้วว่าเอ้าบ่นี่คือตัวใหญ่อยู่เพิ่นคือบ่เอาจังซี่นะมันอาจจะให้จังซี่ล่ะอาจจะดุจังซี่นะ
แน่ๆบางนี่ก็ได้
มันธรรมดาครับธรรมดาคืออย่างหนูปัญญาอ่อนอย่างนี้ครับว่ามันบ่ให้ เราหนูบ่ให้นะครับ
เอามันจับหางมันติ
แม่นครับแม่นแม่น
ไอ้ดื้อ
พ่อเหรอครับตั้งอย่างครบแล้ว
เอาน้ำผุดนะครับทางไหนดิ
แบบ
ยางไม่พูดเลย
ครับ เว้ยนี่แม่พ่อเลี้ยงก็จับอยู่เนี่ย
ผู้ย่านกะย่านเด้
จับย้อนลงไปโลดจับเนี่ย
จับจะจับนี่ในหางจับไกลๆ
ผู้ย่านกะย่านเด้ครับ
จับหางที่ลงจังหน่อย
ย่านอันหนูน้อยออกมาไม่ขอย่านแดงๆ
หน่อยดิ
ตัวหน่อยก็มูเลยครับนี่
หน่อยลงนี้
ตัวนี้ไม่ก็ได้
หน่อยลงนี้เราเล่นเราสาวมัน
เอาลงอีกก่อนก็ได้ครับเป็นกันแล้วกันได้ก็ได้
อันหนูน้อยออกมาแดงๆนี่ขอย่านเลยขอบ่กล้า อันหนูใหญ่
อันใหญ่ได้ครับอันใหญ่ได้ย่านบ่
แต่พ่อวัดพ่อเวียง
ก็พวกยังอยู่
ถ้าตัวน้อยๆแดงๆนี่ขอยที่ย่านขอยเป็นหยังขอยขนลุกเลยถ้าตัวน้อยๆแดงๆเนี่ยจักเป็นอีหยัง
ปล่อยลง
เป็นคนเลี้ยงประกาศตัวนี้
เอ้าผู้เลี้ยงนี่ก็ต้องเอามือคนมือก่อนนี่ครับ
ว่า
แม่น
คนเลี้ยงมันเลี้ยงคนเลี้ยงสินะ
อ้วน
อย่าให้เขาตกใจครับ คือการจับหนูอย่าจับอย่างนี้อย่าจับลงมาต่ำครับเวลาเขาจะงูหัวเราสะบัดไม่ได้ ต้องจับไกลที่สุดครับแต่อย่าจับไปไฟอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยพอดี ครับประเดิมเลยครับ ประเดิมเลยครับผมประเดิมเลยไปนิดนึง
ครับผม
นั่นแหละครับผมหนูไม่ดูครับไม่ตกใจเท่าไหร่ หัวไหนก็ได้ครับโอเค ครับผม มาถ่ายรูปเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนีมาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับน้องมือนีผมกับนะครับมาส่งหนูนะครับของลูกฟาร์มนะครับเนาะอยู่ บ้านคำแค้นไต่นะครับเนาะอำเภอมันจานะครับเนาะจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ละนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นบอกเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ สระบุรีนะครับเนาะเพิ่นโทรมามัดจำไว้ประมาณ10ชุดนะครับเนาะบัดที่นี้มื้อนี้นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าไปเอาเองประมาณ10ชุดนะครับเนาะสิหากงไปใส่เองดอกนะครับบัดที่นี้เพิ่นเขาไปเห็นมื้อนี้นะครับเนาะ ก็เลยเบิ่งหนูงามเพิ่มอีกจัก5ชุดแน่จังซี่นะครับเพิ่มอีกจัก5ชุดแน่ก็เป็น15ชุดนะครับเนาะก็เลยเพิ่นก็เลยว่ามาส่งให้นำแน่เด้อบ่ห่างกันดอกประมาณจัก30กว่าโล40โลนี่หยังประมาณนี้นะครับเนาะก็เลยนะครับได้มาส่งให้นะครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะวันที่5กุมภาพันธ์นะครับเนาะฝนตกครับผมฝนตกหัวจะแล้วนะครับเนาะก็เลยหัวตะออกมาก็เริ่มสิค่ำๆจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ลูกค้าเขาไปหลายนะครับเนาะคุยกัน 3-4 ชั่วโมงนะครับเนาะ3เจ้า4เจ้าเนาะ ก็เลยหัวตะได้ออกมาครับผมหัวตะได้ออกมาเนาะ ก็นะครับเดี๋ยวจังไดก็สิพาไปเบิ่งบ่อเพิ่นนะครับเพอเพิ่นก็เฮ็ดฟ้าวๆจักหน่อยนะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์นี่ล่ะที่เพิ่นโทรมามัดจำไว้ว่าสิเอา10ชุดนะครับเนาะก็เลยเป็น15ชุดนะครับหลังจากที่เพิ่นไปเห็นหนูแล้วนะครับเนาะมื้อนี้ก็เลยนำมาส่งนะครับตามมาส่งเพิ่น เพราะว่าเพิ่นออกมาประมาณบ่าย 3นะครับผมออกมาประมาณ4โมงกว่านะครับ4โมงแลงนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ให้กินข้าวนะครับมันต้องออกมาเพราะว่าลูกค้าเขาก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงก็ได้กินข้าวบ่ายบ่าย 2บ่าย 3ไปนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจังใดนะครับเดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อกันนะครับเนาะว่าเพิ่นไปยังไงไปเลี้ยงอยู่ตรงหน้าพี่ละว่าลงทุนให้ผู้เฒ่าเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อกันเลยนะครับเนาะ หลายบ่เป็น200-300บ่ออยู่หั่น
อืม
แต่ว่าเฮียนละ บ่หลายครับ10กว่าโต20โตจังซี้
อืม เอามันบ่กัดตินะ
เอาเพิ่นเรียกบ่นี่เนี่ยเพิ่นเรียกหนูบ่ให้เด้
นี่
แม่นครับ
กูบ่ให้
เพิ่นเรียกตัวผู้บ่ให้เด้
อืม
เพิ่นเป็นผู้ไปเรียกเขาเด้ครับเพิ่นบ่เอาตัวใหญ่เด้เพิ่นเอาตัวงามๆตัวทับได้เอาหนูบ่ให้เด้
เอา
บ่ให้เด้
เพิ่นเรียกเอาบ่ให้เด้ครับ
ให้ยาโตลีดบ่บ่ละโตติตัวผู้มันบ่
บ่ละตัว ตัวผู้เขาบ่ละตัว แม่แล้วว่าเอ้าบ่นี่ก็ตัวใหญ่อยู่เพิ่นคือบ่เอาจังซี่นะมันอาจจะให้จังซี่ล่ะอาจจะดุจังซี่นะ
แน่ๆบักนี่ก็ได้
ให้ดอก
เอาธรรมดาครับธรรมดาคืออย่างหนูปัญญาอ่อนอย่างนี้คันว่ามันบ่ให้ เราหนูบ่ให้นะครับ
เอามันจับหางมันติ
แม่นครับแม่นแม่น
อันนี้เรื่อง
พอแล้วครับตั้งนี้ครบแล้ว
เอาทั้งหมดนะครับข้างในด้วย
เว็บ เว็บ
ยาวไปผุดเลย
จับ เว้ยนี่แม่พ่อเลี้ยงก็จับอยู่เนี่ย
ผู้ย่านกะ
จับย้อนลงไปว่าจับอย่า
ครับ
ย่านเด้
สูงๆ
จะจับนี่ในอ่างจับไก่ๆ
ผู้ย่านกะย่านเด้ครับ
จับหางที่ลงลึกจังหน่อย
ย่านถ้าหนูน้อยออกมาไม่ขอย่านแดง
หน่อยดิ
เดี๋ยวหน่อยก็มูนี่ครับนี่
หน่อยลงนี้
ตัวนี้ไม่ได้ก้อนก็ได้
หน่อยลงนี้เราเลยเราผู้สาวมัน
เอาลงนี่ก้อนก็ได้เขาจะขยับขยายก็ได้
ๆถ้าหนูน้อยออกมาแดงๆนี่ขอย่านเลยขอยบ่กล้า ถ้าหนูใหญ่
อันใหญ่ได้ครับอันใหญ่ได้ย่านบ่
แต่พ่อวัดพ่อเวียง
พวกเวียนอยู่เนาะ
ถ้าตัวน้อยๆแดงๆนี่ข่อยที่ย่านข่อยเป็นหยังข่อยขนลุกเลยถ้าตัวน้อยๆแดงๆเนี่ยจักเป็นอีหยัง
ปล่อยลงเลยนะ
อันนี้เพิ่นเป็นเรียกกับบ่อนี่ครับมันบ่หายมันแล้วแต่บ่อเนี่ยคือพ่อแม่มันบ่พ่อหายมันก็บ่หายเด้
อืม
คันพ่อแม่มันตื่นมันพาหายมันก็หายเหมือนเดิครับหายเหมือนเลยเด้คันเอาหนูไปร่วมกันนี่
อี
บ่ได้บ่หายมันก็จังซี่แหละครับ
แต่กินข่อยก็บ่กินเนาะ
จักหน่อยก็สิเอามาอุ้มได้เหมือนนี้เนี่ย
เออมันขุ่นเนาะ
<laughs> มันคุ้นครับ
ดูหัวมันหลุมเข้าไปแบบ
น่าสิครบแล้ว10จุดตัวก็11ตัวเป็นบ่อีก4มันบ่
อีกทีครับ
แม่นอยู่ดอก อีกห้าดีวะกลับมาเบิ่งก่อน
ใส่กรงแบบนี้มาเลยตอน
แม่นครับกงประจำผมนี่แหละ
ผมอันนี้เพิ่นก็เอานี่ไปหาซื้อ
อันนี้แหละครับหาซื้อหาขายหาส่งกันใส่นี่แหละ
อืม
เนาะ
30ใบครับเต็มรถอันเนี้ย
ครบไป
โอ้
ส่งทางไกลก็ส่งติ
ส่งทางไกลกับหลายกับผมก็ไปส่งเองครับ
อืม
ถ้าบ่หลายก็ส่งผ่านรถส่งไกลตีครับส่งไกลชนเฮาจังซี่นะ สิใส่หน่อยแค่หลายก็ตามเพียงก็ต้องเตรียมกงครับ
มันหมุนเนาะ
มันต้องหมุนครับเพราะนั่นเองว่า ผมขี่รถทางมันบ่ดีตลอดจังซี่นะตกหลอกตกหลุมไปส่งในป่าก็มีจังซี่นะ
เรียนอยู่ โอ้ไปทั่ว
มานี่ถือว่าทางดีอยู่เด้อว่าติ
ถือว่าทางดีอยู่เด้ครับ
<laughs> ผู้
เป็นปูครับ ไปเรียกเอาบ่ให้มันก็บ่ให้จ้ะ แต่มันอาจท่านได้ใหญ่ปานใดจังซี่นะท่านได้เต็มปานใดจังซี่เนาะ
ครับอีกอย่างหนึงเนาะ
ครับ เอาจักตัว
ตัวเดียวนี่
ไม่เล่นบ่ครับครบแล้วบ่
ครบ เดี๋ยวพอ
เบิดไปล่ะ
อันเฮาเพื่อเฮานับกายนับลืมไปจังซี่นะนี่แหละครับ
อันนับกายก็เอาใส่ไว้นี่
อันนับกายให้บ่กลับบ้านนำดอกครับ
ให้เลยแม่
เอาใส่บ่ให้อยู่ครับเอาใส่บ่ให้อยู่
บัดเดี๋ยวเฟี้ยงเขาขึ้นไปติ
เอาใส่ที่เราด้วย
เอาใส่ไว้ครับขี้คร้านอันนี้มันเฮาก็เอาใส่ไว้มันก็สิง่ายเฮาก็บ่ต้องไปเตรียมไปเอาใส่ไม้จังซี่นะ
โอ้
เมีย
บัดนี้กงตัวแม่ติบัดนี้
ตัวแม่ครับ
มันเป็นยังไงจังจักว่าตัวผู้ตัวแม่
เอามันก็เบิ่งมันก็สิเบิ่งเพศก็ยังเฮานี่คนเฮานี่แหละครับ
เอ้
แม่นแม่นคือกัน
มันออกเพศมันออกเพศให้เห็นเลยแม่นบ่
แม่นครับออกเพศให้เห็นก็ยังคนเฮานี่แหละ
อืม
มันมีสองกอดอยู่หม่องไอ้ ตายมันทำไง
โอ้ยแมงวันนี่ก็ได้
หนูผูตัวนี้
ผมว่ามันฝนสิบ่เซาไหม
หนูผูมันตรงนี้หำ
ตอนนั้นเศร้าดีอยู่หัน
เซาแดดออกพอดีครับผมก็เลยออกมา ผมกินข้าวผมว่าพอผมออกไปนะผมท่านได้กินข้าวเรียนเพราะว่าผมนอนตั้งตี
แม่น
4นี่ ผมเต้น
ไปส่งหนูติ
อันนี้ครับผมไปเฮ็ดงานเมื่อคืนนี่
ไปส่งหนูติ อ๋อ
ผมก็เลยผมไปส่งหน่วยก็เจ้าส่งไปสมุทรสาครผมก็เลยไปเฮ็ดงานเป็นอาสา ก็เลยมาเดึกตี 4นอนตี 4กว่า
บ่ละสอง
ป้าไปส่งฮอดสมุทรสาครติ
ไปทั่วเดี๋ยวเนาะ
ไปครับไปทั่วประเทศนี่แหละผม
บ่ย้านโควิดดึก
อันนี้ครับบอกผมส่งรถส่งไก่
ติ
ผมไปส่งเข้าเจ้ามาแล้วก็เลยส่งไปให้เข้าเจ้าอีก
มึงว่ามึงดูพระเจ้าว่าเป็นบ้าก็เป็นไป
เฮ้ยเดี๋ยวให้เจ้าเห็นเงินก่อนครับ อันไหนที่เขาเฮ็ดแปลกกว่าผู้อื่นเนี่ยผู้อื่นเขาว่าเป็นบาเมื่อครับว่าเฮ็ดหยังดอก
เมียนอยู่ เขาว่าเว้ย
เห็นหนูตัวแม่ ไล่เลย
ไรแล้วมั้ง
จับหางหน่อยได้เวียบมันสิขาดหางนั่น
จับส่งสิ่งไหนมันก็บ่อยู่หรอกแต่จับหาง
นี่ตัดนี่กลาง
เห็นที่เขาเจ้าเห็นผมเห็นที่แรกก็ว่าเป็นบ้าคือกันนี่ล่ะบัดบางดูว่าบัดขายหนูได้แต่แสนบางดูว่าบัดเฮ็ดน้ำกันคือหยังนี่
เนาะ เออ
จำไว้เด้อ
นำเป็นวะ
น้ำไปหยังครับบัดนี้เนี่ย
ป้านมันอยู่ผู้เดียวหนึ่งวัน
ในผู้เลี้ยงเนาะอยู่บ้านนี่บ่ทันเลยเด้ครับบ่พอเลย
เรียนอยู่
ลงรอย3บ่ 3 ล้านอยู่หั่น
ที่ไหนบ่ได้บ่แล้ว
เฮ็ดน้ำหนูเฮ็ดน้ำกันนี่
ไปย้อน นั่นก็เจ้าว่าบ่ท่าน
ครับ
มันไปจังได๋มันจะไปพอบ่บอกเลย
ตัวผูไหมครับ
น่ะถือไม้มันบ่กล้าไล่
พี่โอ้บักหลาคือหูจักว่ะ
สามคนพุ่นเนาะมันจะกล้าไล่บ่ทั้งอ้อยทั้งมันทั้งไม้ไผ่เนาะ
พี่
มันย่านเลยวะ มันย่านภาษาดิ
เลี้ยงมาจักปีแล้ว
ผมสิเขา4 ปี4 ปีกว่าไปสิหาแล้วเด้
โอ้
มือเลี้ยงผมว่าท่านได้ว่าผมเริ่มเลี้ยงนี่ผมก็ทดลองมันซื่อๆบ่ทันได้นับว่ามือใดจังซี่นะ
โอ้
ทดสอบ
เฮ็ดไปเรื่อยๆทดสอบเบิ่งเอง
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
เรียน
เริ่มจาก10กว่าบ่เป็น100กว่าบ่
แล้วนี่นะ
จักบ่คือกันนะผมก็บ่รู้ <laughs> ผมบ่ได้นับจักเทื่อ แล้วเอาแปะ กันมันน่ะ150นี่ล่ะมั้งครับเป็นอย่างต่ำเพราะว่าผมบ่ได้เอาบ่ผมจังซี่เด้
เราเป็นบ่อปูน
ผมมีแต่เป็นบ่ปูนเนี่ย
โอ้
บอกผมว่ามันแคบไปไหมการทำความสะอาดกันอย่างมันยากจังซี่นะ
อืม
มันก็ดีอยู่ครับ
ก็ปูนจังซี่ติ
แม่นับก็อีจังซี่แหละ พื้นที่มันเหลือหลายจังซี่นะผมก็เลยบ่มักปานใด ผมกำลังสั่งบ่อเป็นสี่เหลี่ยมอยู่เดี๋ยวนี้
นี่พี่
นี่ครับผมกำลังก่อให้ บ่อเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับเอาไปวางเลย
เอารอน่ะ
แม่นครับ หนูมาแห้งครับเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดตอบโจทย์หมด
โอ้ หนูกำลังว่า
หนูกำลังมาแห้งครับเขาเฮ็ดใส่โจทย์
ก็จังบอกความเนี่ยโอ้ยใครกับว่าท่าน
ครับ
ตั้งน้ำกับว่าท่าน
แม่นครับ
บอกผมนี่
บ่ปล่อยมันได้ไปเรื่อยคำมันได้
แต่มันโง่เนาะ
คิดเลยครบสองคิด
จะปล่อยมันได้คำเลย
ภาษาคือบ่ลองจับเบิ้ง
ว่าจับบ่ยากดอก
ผู้สิเลี้ยงอะนะ
หาเลี้ยงก็บ่ได้จับมันแม่นเอาตา
เอาเขาว่า จับอยู่เด้อจะคอยสิคุณ
มันก็คอยดูไปละ
คอยจับคอยอ่านไม่ยันไปเหรอ
อยู่กับมันมันบ่ไปใส่ดอก
ผู้เพิ่นอยู่เออตื่นหนึ่งแบบ
มันก็ปล่อยมันไปเว้ย ทำเลยเว้ย
สะบัดครับจับสูงสะบัดได้
ไฟหนาวตาคนยังคงอยู่ติ
บ่ครับบ่คนละด้านดอกใกล้สิแล้ว
นั่งอยู่เดียว
เดี๋ยวเขาจับเดี๋ยวเขาจับเลยบัดจับอีแท้
แต่มันงอสะบัดมันพะนะเพิ่นว่า
แม่นครับเนี่ยจับประมาณไหนสะบัดได้จังซี่นะเนี่ยมันงอ สิสิได้ยกซ้ายยกขวาครับจังซั่นล่ะแม่นแม่นแม่น
เอาลง
เอาโลกมันวิ่น
เดี๋ยวไปจับมันเลยนะฮะ
โอ้ ตัวมันจิต ตัวอันนี้
ไล่ครบแล้วปิด
อันบ่นี่ครบแล้วบ่ลิ
หมอ
บ่ตัวเดียว
ยังตัวเมีย ไอ้แล้วตัวผู้
เราเรียกเอาคนละบอครับมันก็เลยหลายกง หลายบอจังซี่นะ แต่ไปเอาบอเดียวมันบ่ได้งามจุดโตจังซี่นะครับ
เดี๋ยวเอาคนละบ่
แม่นครับ
อันไปทางใดก่อนทางเลี้ยงหนู
ตรงข้ามเทศบาลตำบลยางคำเนี่ยครับอยู่รอเทศบาลตำบลยางคำ
สาน้ำไม่ใช่
แถวเมียมเนี่ยแหละครับ
สาน้ำ
นั่งสวัสดิ์มันเหรอ
ตาน้ำ
สาน้ำบันยังค่ำแหม
ตากลางบ้าน
เออแล้วก็เลี้ยว
แม่นครับสองสาที่เราเห็นนั่นแหละ
เลี้ยวขวาเข้าไปก็อยู่ในซอยดอกอัน
เราติดป้ายอยู่ดอก
แล้วติดป้ายอยู่
ว่างก็ไปเบิ้งครับผ่านไปหันก็ไปเบิ้ง
ไปนั่นพ่อ
โอ้คือเสียงคู่เถอะ
ไปกินแค่
ไม่แหละแต่คนจับดิครับคนจับเพื่อกันเนี่ย
เที่ยง
อย่างก็ตื่นเนี่ย
เดี๋ยวพอตาไปนั่งกันญาติว่าออกลูกคนนั้น
เอ๊ะ
ไปไม่ได้ไป
ตาม
มันสิออกจังไดมันเบิ่งบ่เป็นเนาะ
เอากัดบ่หูจักเนาะกัดญาติมันออกมาสิว่า
นี่สามตัว
ตามตัวครับ
จับที่ดี
เอาไปเมียมึง ไปหน่อย
เอาตามตัวติ
ตัวนึงบ่
ผมบ่เนาะ
กินน้ำส้มซะก่อน
มันนับบ่ครบติมันก็บ่ครบ
นี่เมียผมปล่อยไป
เอานับบ่ครบ
อะไรเบิ่งเมียนะครับมีตัว ไปเดี๋ยววะ
ไง ขาน้ำ
นี่ครับ
เคลียร์เบิ่งได้เคลียร์เบิ่งมันมีนั่นบ่ผมบ่ได้เอาไฟลงมา ครับผมนะครับสำหรับนะครับภารกิจนะครับน้องมือนี้ผมกลับมาส่งหนูครับผมบ้าน คำแค้นนะครับเนาะอำเภอมันจานะครับบ้านคำแค้นนะที่เป็นตำบล ตำบลคำแคนนะครับเนาะอำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะก็ แล้วนะครับเนาะก็แล้วก็15ชุดเนาะเพิ่นก็ไปเรียกเอานะครับเอาความพอใจของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นเอาหนูคุณเพิ่นบ่เอาหนูใหญ่นะครับเนาะเป็นหยังคือบ่เอาหนูใหญ่เอาหนูงามๆหนูเลี้ยวๆนะครับเพราะว่าโอกาสที่หนูมันต้องมาลดน้ำหนักโอกาสมันสิทับบ่ติดมันสูงนะครับโอกาสที่มาประคบประหงมอีกนะครับเพราะว่าหนูใหญ่มันเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะบ่แม่นว่าหนูใหญ่แล้วสิดีเสมอไปนะครับ แต่ละคนศึกษาบ่คือกันนะครับหนูใหญ่นะครับก็ดีคือกันแต่ว่าก็คือ เฮาเลี้ยงหนูพองามๆหนูพร้อมผสมคือจังเพิ่นไปเลี้ยงเอานะครับเนาะเพิ่นบ่เลี้ยงเอาหนูใหญ่เพิ่นเลี้ยงเอาหนูคุ้นๆหนูบ่ฮ้ายจังซี่เนาะก็แล้วแต่ ความพอใจนะครับเนาะแล้วแต่เฮามักเนาะพอเลี้ยงหนูใหญ่ก็มีให้เลี้ยงแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงเอาจังซี่มันก็มีคือกันแต่ละคนมันคือกันบางคนเสพว่าอยากได้แต่หนูใหญ่ๆเพื่อที่จะขายสายพันธุ์ได้จังซี่ก็มีคือกันนะครับเนาะแล้วแต่เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะนะครับสำหรับผู้ใดที่ติดต่อผมนะครับผมก็ย้ำอยู่ตลอดนะครับช่วงนี้ก็แนะนำให้เป็นหลังช่วงบ่ายๆนะครับคือเพราะผมต้องเดินทางไปซื้อหนูเดินทางไปส่งหนูบางเที่ยก็กว่าจะกลับฮอดบ้านบางเที่ยก็ไปส่งหนูออกได้4 ทุ่มก็จะได้นอนกันตี 4ตี 5นะครับเนาะคือจังมื้อนี้นะครับเนาะมื้อนี้ผมมาส่งหนูแถวบ้านแล้วผมก็ต้องไป อำเภอลมสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ไปซื้อหนูของลูกฟาร์มนะครับก็สิฮอดประมาณตี 2ตี 3นะครับกว่าจะได้นอนมันก็จังสี่นะครับเนาะหรือบางมื้อนะครับผมไปเฮ็ดงานนะครับเนาะไปเป็นอาสากู้ภัยจังซี่เนาะครับเนาะไปเป็นอาสากู้ภัยผมก็กว่าสิได้มานอนก็ตี 3กว่าตี 4จังซี่เนาะมันจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะมื้อคืนคือกันนะครับผมก็ไปซอยกับเจ้านะครับเนาะ อุทิศเพื่อสังคมจังซี่เนาะครับเนาะก็ตี 4กว่านะครับก็ผมจะมานอนก็ตี 5จังซี่ ว่าผมตื่นก็สิเป็นบ่ายโมงนะครับบ่ได้รับโทรศัพท์ก็อย่าฟ้าวใจร้อนเนาะเดี๋ยวจังใดผมก็สิโทรกลับเนาะเพราะว่าผมก็ยอมรับอยู่ว่าตัวผมนะครับทำงานนะครับสวนกับผู้อื่นนะครับวันเวลาอาจจะบ่ค่อยตรงกันกับผู้อื่นปานใดนะครับเนาะก็ฝากไว้พิจารณาเบิ่งด้วยกันนะครับพิจารณาซอยกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนะครับสำหรับคลิปสอนคลิปหยังนะครับช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดให้เพราะว่าผม ยังยากในการเดินทางอยู่นะครับก็อย่าใจร้อนละกัน คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวจังไหนบ่เข้าใจคลิปใดบ่เข้าใจวิธีใดนะครับเนาะเดี๋ยวผมมาให้คลิปให้เบิ่งเดี๋ยวผมมาให้คลิปแนะนำนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ จังใดนะครับมื้อนี้นะครับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็ฝากติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปในเด้อนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
48
48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ
โอ้ย
โอ้ยนับดีๆเด้อเดี๋ยวแบ่งกำโมงอยู่ทางไหนเด้อ
30,000 คืนหาเจ้าของเนาะ
โอ้ย
บัดเนี่ย
ซื้อหนูมา34,000หนึ่งซื้อขึ้นแต่ว่าพุ่นน่ะสิ5,000เออสิ50,000พุ่นน่ะ
ซื้อขึ้นกลับอยู่
ซื้อขึ้นกลับแม่พันไปข้าวเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเรียกอย่างนี้เลย
เพิ่นว่า7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้ครับ
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แม่น อืมยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
ผม เรียกว่าไปว่าเมื่อนี่เลี้ยใจอยู่ครับเนี่ยเอาไปว่าเมื่อ
แต่สดๆแต่สดๆ
ยังอยู่ประมาณจะเราๆ50-60 ตัวนี่แหละ
กะว่าจะกงเนาะ
อันนี้ครับ
ที่ว่าเหลือ
กงเบิด
เออกะว่าจะกงเนาะ
กงมันเบิด
อันนี้ครับกาเราจะอยู่ประมาณสัก2 กงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
กงเบิดพอดีเลย
สามกงผม30 กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500โต
อ่ะแล้วก็กงก็อยู่นั่นสองกงก็เห็นแล้ว
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มยังเรียน
บ่มันบ่ได้จังหวะ
แมนครับ
มันบ่ได้ไอ
แมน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 
เออมันจัดไม่เข้าที่กัน
แมนแมนแมน
ลำบากโอเค
คิดผิด21,200นะครับเนาะ21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้ว่าได้โทรหาเนี่ยนะ
เจท่วงบ่
แมนทายไปว่าได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
บ่แจก
โทรหาไอ้ดอกไอ้โทรหาโทรหาโทรหาไง
เอาได้เอา พ่อได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเพียมาเบื้องเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
เออ จักได้อิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้อิหยัง
เอาเลยมามานี่
นับเอา
นี่เจ้าของจะมาไหม
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่ายังเอาบ่คือเก่า
เอา นี่มาเลยเอาเราใจดีมาครับอย่างน้องนะมา
อ่ะ โอ้
เท่าไหร่ก็21,200
นับเงินก็ยังสิบ่
เอาลูกแล้วมันคนตายยายลูกเลย
เอาอันนี้ทอนผม300นะครับเด้อ
มีเงินทอนบ่ได้ให้ทอนนี่
โอ้ผมมีเงินทอนบ่ไปยังสั่น20,000หมื่นทอนกันเลยสั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก 200ก็ได้คือผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอน 300นะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอาโกงขึ้นได้บัดที่นี่ พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเบื่องวันละ20,000พุ่นนะไม่ว่าได้ซะหน่อยคนลือคนซาได้ซะหน่อยครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
เดี๋ยวไปดูไปดู
โอเค
เอาไว้นับเบิ่งครับพอ10บ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบ่หัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แสดงว่าอันนี้1
ไปครบ
2 3 4 5 6 7นะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวทอน
ไล่เบิ่งดูครับบ่มันหัวได้7หนึ่งจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17
เออนั่น
18
เอาครับ
600โอเคบ่ต้องทอน
ครับเนาะ ก็ต้องทอนเนาะ ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม